สวัสดีทุกคนค่ะ ฉัน ดอ รินรดา มีสุวรรณนะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ การดูแลสุขภาพน้องชายหลังจากอายุ 50 ปีค่ะ ขออนุญาตสอบถามเรื่องที่อาจจะไม่มีใครเคยถามมาก่อนนะคะ คุณเคยดูแลน้องชายของคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ และไม่ค่ะ ฉันไม่ได้หมายถึงแค่การทำความสะอาดในห้องอาบน้ำหรือการจัดกางเกงในนะคะ ฉันหมายถึงการดูแลส่วนนี้ของร่างกายอย่างแท้จริง เหมือนที่คุณดูแลฟันหัวใจ หรือข้อต่อของคุณ เพราะนี่คือความจริงใจค่ะ สำหรับผู้ชายส่วนใหญ่ โดยเฉพาะหลังจากอายุ 50 ปี สุขภาพน้องชาย กลายเป็นสิ่งที่พวกเขาละเลยจนกว่าจะเกิดปัญหาขึ้น จนกระทั่งรู้สึกไม่สบาย การทำงานลดลง หรือรู้สึกห่างเหินจากส่วนหนึ่งของตัวเอง ที่เคยทำให้พวกเขารู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างเต็มที่ แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนี้ค่ะ ในฐานะศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะ ดิฉันสามารถบอกคุณได้ อย่างแน่นอนว่า ผู้ชายที่ดูแลน้องชายของพวกเขา เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรสุขภาพประจำวัน มักจะเป็นผู้ที่ยังคงกระฉับกระเฉง มั่นใจ และเชื่อมโยงกับความมีชีวิตชีวาของพวกเขา ได้ดีจนถึงวัย 70 และ 80 ปีเลยค่ะ ดังนั้น หากคุณอายุเกิน 50 ปี หรือกำลังจะเข้าสู่วัยนั้น ตอนนี้เป็นเวลาที่จะต้องให้ความสนใจค่ะ เพราะน้องชายของคุณไม่ได้เป็นแค่เรื่องเพศเท่านั้น มันเป็นหน้าต่างที่สะท้อนถึงระบบไหลเวียนโลหิต ฮอร์โมน ไลฟ์สไตล์ และสุขภาพทางอารมณ์ของคุณค่ะ เราจะมาพูดถึงว่า ร่างกายของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร หลังจากอายุ 50 ปี อะไรที่น้องชายของคุณต้องการเพื่อรักษาระดับการตอบสนอง และความแข็งแรง และนิสัยการดูแลประจำวันที่สามารถสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง ทั้งทางร่างกาย อารมณ์ และแม้กระทั่งความสัมพันธ์ค่ะ ไม่มีกลโกง ไม่มีเรื่องน่าอึดอัด มีแต่คำแนะนำทางวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง นำเสนอด้วยความเคารพและความซื่อสัตย์ในแบบที่ผู้ชายทุกคนสมควรได้รับฟังค่ะ เมื่อจบบทความนี้คุณจะเข้าใจว่าทำไมการดูแลน้องชายของคุณ จึงไม่ใช่การกระทำที่ไร้สาระ มันเป็นการแสดงความเคารพตนเอง อย่างมีวุฒิภาวะ และเป็นสิ่งที่สามารถปรับปรุงการนอนหลับ ความมั่นใจ และแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของคุณได้อย่างเงียบๆค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มด้วยภาพรวมใหญ่ ๆ ก่อนนะคะ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจที่แท้จริงค่ะ หลังจากอายุ 50 ปีร่างกายของคุณจะค่อยๆ เริ่มเปลี่ยนเข้าสู่ช่วงใหม่ ช่วงที่มีความหมายไม่แพ้กัน เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ไม่แพ้กัน แต่ก็แตกต่างจากช่วงวัยหนุ่มสาวของคุณอย่างปฏิเสธไม่ได้ค่ะ และการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในคราวเดียว มันมาในรูปแบบของคลื่นที่ค่อยเป็นค่อยไปและละเอียดอ่อน สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เริ่มเปลี่ยนไปค่ะ และหนึ่งในพื้นที่แรกที่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ ไม่ว่าเราจะพูดถึงมันหรือไม่ก็ตาม คือสุขภาพทางเพศของเราค่ะ ระดับฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลง ฮอร์โมนที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ชายคือเทสโทสเตอโรน เริ่มลดลงอย่างช้าๆ เมื่อเวลาผ่านไป เทสโทสเตอโรนไม่ได้เกี่ยวกับความต้องการทางเพศหรือแรงขับเคลื่อนในห้องนอนเท่านั้นค่ะ แต่ยังส่งผลต่อระดับพลังงาน ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อารมณ์ และใช่ค่ะ ความปรารถนาตามธรรมชาติและความพร้อมทางกายภาพสำหรับการใกล้ชิดค่ะ เมื่อฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลง คุณอาจสังเกตเห็นว่าการตอบสนองใช้เวลามากขึ้นเล็กน้อย หรือจิตใจของคุณรู้สึกพร้อม แต่ร่างกายของคุณตามหลังไปหนึ่งก้าวค่ะ ในขณะเดียวกัน การไหลเวียนของเลือดของคุณก็มีประสิทธิภาพน้อยลง หลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำที่นำเลือดที่อุดมด้วย ออกซิเจนไปยังอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของคุณ รวมถึงน้องชายด้วย เริ่มตีบและแข็งตัวเล็กน้อยตามวัยค่ะ หัวใจและระบบไหลเวียนโลหิตของคุณต้องทำงาน หนักขึ้นเล็กน้อยเพื่อส่งสิ่งที่เนื้อเยื่อของคุณต้องการ และน่าเสียดายที่น้องชายของคุณเป็นหนึ่งในที่แรก ๆ ที่สังเกตเห็นการลดลงนี้ทำไมคะ เพราะมันอาศัยการไหลเวียนโลหิตที่ดี อย่างสมบูรณ์ในการทำงานค่ะ จากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงความไวของเส้นประสาทค่ะ เส้นประสาทที่รับผิดชอบความรู้สึก และการกระตุ้นเริ่มทำงานช้าลง การเชื่อมโยงระหว่างสมองและร่างกายของคุณ ที่เคยเป็นประกายอัตโนมัติที่ตอบสนองต่อการเหลือบมอง การสัมผัส ความคิด ตอนนี้ต้องการการกระตุ้นที่มากขึ้น การผ่อนคลายที่มากขึ้น หรือเวลาที่มากขึ้นในการตอบสนองค่ะ ไม่ได้หมายความว่าสัญญาณหายไปนะคะ แค่มันใช้เวลาเดินทางไปตามสายได้นานขึ้นเล็กน้อยค่ะ ไม่มีอะไรผิดปกติหรือเสียหายนะคะ อันที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องปกติสมบูรณ์ค่ะ แต่มันหมายความว่าระบบที่สนับสนุน การทำงานทางเพศของคุณ ฮอร์โมนของคุณ หลอดเลือดของคุณ เส้นประสาทของคุณ ต้องการการดูแล เอาใจใส่มากกว่าเมื่อคุณอายุ 30 ปีค่ะ ลองคิดดูสิคะ เหมือนกับเข่าของคุณอาจจะรู้สึกตึงเล็กน้อยในตอนเช้า หรือดวงตาของคุณต้องการความช่วยเหลือในการมองตัวอักษรเล็กๆ หรือกล้ามเนื้อของคุณใช้เวลาฟื้นตัวนานขึ้น หลังจากกิจกรรมทางกาย น้องชายของคุณก็กำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงตามวัยในแบบของมันเองค่ะ และเหมือนกับทุกส่วนอื่น ๆ ของร่างกายของคุณ มันยังคงต้องการที่จะทำงาน แต่มันไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง มันต้องการการสนับสนุนจากคุณค่ะ แต่ปัญหาคืออะไรคะ ผู้ชายส่วนใหญ่ละเลยการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ หรือพวกเขาพูดตลกเกี่ยวกับมัน หรือพวกเขาคิดว่ามันเป็นแค่การแก่ตัวลง และไม่เคยหยุดถามว่าร่างกายของพวกเขาต้องการอะไรในตอนนี้ค่ะ มันเหมือนกับการเห็นไฟเตือนกะพริบบนหน้าปัดรถของคุณ และแทนที่จะเปิดฝากระโปรงรถ คุณก็ขับต่อไป โดยหวังว่ามันจะแก้ไขตัวเองได้ค่ะ แต่น้องชายของคุณไม่ได้พยายามทำให้คุณอับอาย ไม่ได้กำลังลงโทษคุณ มันแค่พยายามพูดคุยกับคุณค่ะ มันกำลังส่งสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ว่ามันต้องการความช่วยเหลือ การเคลื่อนไหวมากขึ้น การไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้น แรงกดดันน้อยลง และความสนใจที่แตกต่างจากที่เคยต้องการค่ะ หากคุณฟังสัญญาณเหล่านั้น และตอบสนองด้วยความเอาใจใส่ ไม่ใช่ด้วยความหงุดหงิด คุณจะให้โอกาสร่างกายของคุณที่จะเติบโต ไม่ใช่แค่เอาตัวรอดค่ะ เพราะความจริงก็คือ ผู้ชายในวัย 60 70 ปี และหลังจากนั้นสามารถรักษาการทำงานทางเพศที่แข็งแกร่ง และการเชื่อมโยงกับร่างกายของพวกเขาได้ แต่ก็ต่อเมื่อพวกเขาหยุดแกล้งทำเป็นว่าพวกเขายังอายุ 25 ปี และเริ่มดูแลร่างกายที่พวกเขาอาศัยอยู่ในปัจจุบันค่ะ และทั้งหมดเริ่มต้นด้วยสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่น้องชายของคุณขาดไม่ได้ นั่นคือการไหลเวียนของเลือดค่ะ การไหลเวียนของเลือดที่ดี สม่ำเสมอ อุดมด้วยออกซิเจน จะทำให้เนื้อเยื่อของน้องชายของคุณมีความยืดหยุ่น ได้รับการหล่อเลี้ยง และตอบสนองได้ดีค่ะ มันช่วยให้มันอบอุ่น มีชีวิตชีวา และสามารถทำงานได้อย่างเหมาะสม ทั้งสำหรับการปัสสาวะและการกระตุ้นค่ะ หากไม่มีการไหลเวียนของเลือดที่ดี ไม่มีอะไรจะทำงานได้ค่ะ แต่ที่นี่แหละที่มันยุ่งยาก น้องชายมักจะเป็นหนึ่งในที่แรกๆ ในร่างกายของคุณที่แสดงสัญญาณของการไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดี ก่อนที่หัวใจของคุณจะให้สัญญาณเตือนใด ๆ เสียอีกค่ะ คุณอาจรู้สึกถึงความแข็งตัวที่ลดลง การตอบสนองที่ช้าลง กิจกรรมในตอนเช้าที่น้อยลง หรือความรู้สึกที่ลดลง และสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ มันเป็นตัวบ่งชี้เบื้องต้นว่าการไหลเวียนของเลือดไม่ถึงที่ที่ต้องการจะไปค่ะ ดังนั้นหากคุณมีภาวะความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูง หรือเบาหวาน หากคุณนั่งเป็นส่วนใหญ่ของวัน หากคุณสูบบุหรี่ หรือหากอาหารของคุณขาดสารอาหารที่สนับสนุนสุขภาพหัวใจ และหลอดเลือด น้องชายของคุณจะเป็นคนแรกที่สังเกตเห็น แม้กระทั่งก่อนที่คุณจะสังเกตเห็นเสียอีกค่ะ และในขณะที่สิ่งนั้นอาจทำให้รู้สึกท้อแท้ แต่มันก็เป็นของขวัญค่ะ เพราะมันทำให้คุณมีโอกาสที่จะตอบสนองตั้งแต่เนิ่นๆ ทำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ และสนับสนุนร่างกายของคุณทั้งตัว เริ่มต้นจากส่วนที่ละเอียดอ่อน และซื่อสัตย์ที่สุดในตัวคุณเองค่ะ น้องชายของคุณไม่โกหก และหากคุณฟังมัน มันอาจจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น รู้สึกดีขึ้น และเชื่อมโยงกับความแข็งแกร่งของคุณไปอีกหลายปีค่ะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมส่วนสำคัญของกิจวัตรการดูแลน้องชายของคุณ โดยเฉพาะหลังจากอายุ 50 ปี ควรเป็นการเคลื่อนไหวประจำวันค่ะ และฉันไม่ได้หมายถึงแค่การไปยิมหรือยกน้ำหนักนะคะ ฉันหมายถึงการเคลื่อนไหวที่เป็นธรรมชาติ และอ่อนโยน การเดิน การยืดเส้น การหายใจลึกๆ สิ่งเหล่านี้อาจดูเรียบง่าย แต่เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพค่ะ มันไม่ใช่แค่ดีต่อหัวใจ หรือข้อต่อของคุณเท่านั้นค่ะ แต่ยังมีบทบาทโดยตรงในการรักษาสมดุล การไหลเวียนของเลือด ในบริเวณอุ้งเชิงกราน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาสุขภาพของน้องชาย ให้แข็งแรงและตอบสนองได้ดีค่ะ เมื่อคุณเคลื่อนไหวร่างกาย คุณจะกระตุ้นให้หลอดเลือดของคุณเปิดและยืดหยุ่น นอกจากนี้ คุณยังช่วยขจัดของเสียที่มักสะสมอยู่ในบริเวณที่มีการไหลเวียนโลหิตไม่ดีอีกด้วยค่ะ ของเสียเหล่านี้สามารถทำให้เนื้อเยื่ออ่อนแข็งได้ รวมถึงหลอดเลือดที่ละเอียดอ่อนที่หล่อเลี้ยงน้องชายของคุณด้วยค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป ความแข็งตัวนั้นสามารถทำให้การแข็งตัวของอวัยวะเพศทำได้ยากขึ้น หรือรักษาการแข็งตัวไว้ได้ยากขึ้น หรือรู้สึกไม่เต็มที่ในขณะที่ใกล้ชิดค่ะ แม้กระทั่งการเคลื่อนไหวเบาๆ เพียง 5 ถึง 10 นาที เพียงไม่กี่ครั้ง ตลอดทั้งวันก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงได้ค่ะ คุณไม่ได้เพียงแค่บริหารร่างกายของคุณเท่านั้น แต่คุณกำลังรักษาสุขภาพ และการทำงานของอวัยวะไหลเวียนโลหิตที่ละเอียดอ่อนที่สุดของคุณด้วยค่ะ และข่าวดีก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องปฏิบัติต่อ สิ่งนี้เหมือนกับการออกกำลังกาย คุณเพียงแค่ต้องรักษาสมดุลให้เคลื่อนไหว การเดินสั้นๆ หลังอาหารกลางวัน การยืดขาเบาๆ ในขณะดูโทรทัศน์ หรือแม้กระทั่งการหายใจช้าๆ และการขมิบอุ้งเชิงกรานบนเตียงค่ะ ดังนั้นหากคุณต้องการรู้สึกดีขึ้น ไม่ใช่แค่ในห้องนอน แต่ในความมีชีวิตชีวา โดยรวมของคุณเริ่มเคลื่อนไหวค่ะ ไม่ใช่ด้วยความกดดัน ไม่ใช่ด้วยความละอาย แต่ด้วยความสม่ำเสมอและรักใคร่ นี่คือเรื่องของการดูแล ไม่ใช่ประสิทธิภาพค่ะ ตอนนี้เรามาดูส่วนที่ 2 ของกิจวัตรของคุณกันนะคะ สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งแต่ไม่ค่อยมีการพูดถึง และนั่นคือการดูแลความไวของเส้นประสาทค่ะ เมื่อปีผ่านไป เส้นประสาทที่ควบคุมการกระตุ้น ความสุข และการตอบสนองทางกายภาพ เริ่มสูญเสียความเร็ว และความชัดเจนไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ใช่ว่ามันหยุดทำงานโดยสิ้นเชิงนะคะ มันเหมือนกับว่าระดับเสียงลดลงเล็กน้อยค่ะ แต่ข่าวดีก็คือ พวกมันสามารถตื่นขึ้นมาใหม่ได้ พวกมันสามารถฝึกฝนใหม่ได้ และนั่นไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่รุนแรงหรือไม่สบายค่ะ นี่คือจุดที่การสัมผัสที่อ่อนโยนเข้ามามีบทบาท และไม่ใช่เพื่อการกระตุ้น แต่เพื่อการเชื่อมโยงค่ะ ลองนึกถึงการอาบน้ำอุ่นที่คุณปล่อยให้ร่างกายของคุณผ่อนคลายไป กับความรู้สึก ลองนึกถึงการนวดเบาๆที่บริเวณหน้าท้องส่วนล่าง ต้นขาด้านใน หรือก้นไม่ใช่เพื่อกระตุ้น แต่เพื่อการไหลเวียนโลหิตและการรับรู้ค่ะ ลองนึกถึงการทา oil หรือโลชั่นจากธรรมชาติเล็กน้อยอย่างระมัดระวัง ปล่อยให้ผิวหนังและเส้นประสาทของคุณจำได้ ว่าพวกมันยังคงสำคัญ ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ การเอาใจใส่ประจำวันนี้จะสร้างความตระหนักรู้ มันส่งสัญญาณไปยังสมองของคุณว่า ส่วนนี้ของคุณมีความสำคัญ ว่ามันยังคงปลอดภัยที่จะรู้สึก ที่จะเชื่อมโยง ที่จะอยู่ในร่างกายของคุณค่ะ การผ่อนคลายนั้นจะเปิดประตูสำหรับการไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้น ความรู้สึกที่ดีขึ้น และลดความตึงเครียดค่ะ และมันจะเริ่มคลายความเครียดที่มักจะสะสมอย่างเงียบๆเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ คุณยังสามารถบำรุงเส้นประสาทของคุณจากภายในสู่ภายนอกได้อีกด้วยค่ะ การดื่มน้ำให้เพียงพอจะช่วยสนับสนุนการสื่อสารของเส้นประสาท การจำกัดแอลกอฮอล์จะช่วยลดความเสียหายของเส้นประสาท และการได้รับวิตามิน B ที่เพียงพอ โดยเฉพาะวิตามิน B12 จะช่วยรักษาเยื่อหุ้มป้องกันรอบใยประสาททำให้สัญญาณเดินทางได้ชัดเจน และรวดเร็วขึ้นค่ะ เป้าหมายที่นี่ไม่ใช่การบังคับให้ร่างกายของคุณทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ เป้าหมายคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ร่างกายของคุณรู้สึกปลอดภัย ได้รับการสนับสนุน และยินดีที่จะกลับมามีความรู้สึกค่ะ เพราะเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น ความหงุดหงิดจะจางหายไป และในที่ของมัน คุณจะเริ่มค้นพบความใกล้ชิดที่มีความหมายอย่างแท้จริง ทั้งกับตัวเองและคู่ของคุณค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องพื้นฐานมาก แต่บ่อยครั้งที่ถูกมองข้าม นั่นคือการดูแลผิวและสุขอนามัยค่ะ สิ่งนี้อาจดูไม่สำคัญ แต่สามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อความสบาย ความมั่นใจ และการทำงานในระยะยาวของคุณค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณไม่ได้ขลิบ การทำความสะอาดหนังหุ้มปลายอย่างอ่อนโยนทุกวันด้วยน้ำอุ่นเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ สิ่งนี้ช่วยป้องกันการสะสมของแบคทีเรีย หรือสิ่งตกค้างที่อาจทำให้เกิดการระคายเคือง หรือการติดเชื้อได้ค่ะ แต่ไม่ว่าคุณจะขลิบหรือไม่ก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เป็นสากล คือผิวบริเวณนั้นบางมาก อ่อนโยน และมีแนวโน้มที่จะแห้งเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ การใช้มอยเจอไรเซอร์ที่อ่อนโยน ปราศจากน้ำหอม สัปดาห์ละครั้ง หรือ2ครั้ง หรือหลังอาบน้ำ สามารถช่วยปกป้องผิวบริเวณนั้นได้ค่ะ มันช่วยให้ผิวนุ่ม ลดความเสี่ยงของการแตกร้าวหรือการระคายเคือง และช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่แสบ ตึงที่ผู้ชายหลายคนละเลยจนกว่าจะเจ็บปวดค่ะ หากคุณเป็นคนที่เหงื่อออกตลอดวันหรือสวมเสื้อผ้าที่รัดรูป การโรยแป้งฝุ่นจากธรรมชาติที่ปราศจากทัลคัมเบาๆ ก็สามารถช่วยลดการเสียดสีและความไม่สบายได้ค่ะ แต่กฎที่สำคัญที่สุดในที่นี้คือ การปฏิบัติต่อบริเวณนี้ด้วยความอ่อนโยนค่ะ ห้ามขัดถูอย่างรุนแรง ห้ามใช้สบู่ที่มีกลิ่นหอม ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องของการทำให้สิ่งต่างๆ ดูดีในแบบใดแบบหนึ่งนะคะ มันเป็นเรื่องของการทำงานค่ะ เมื่อผิวของคุณสงบสะอาด และได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ระบบประสาทของคุณจะรู้สึกผ่อนคลาย ความรู้สึกสบายนั้นจะบอกสมองของคุณว่า ฉันปลอดภัยที่นี่ และนั่นคือเมื่อร่างกายของคุณตอบสนองได้ดีขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น และมั่นใจมากขึ้นค่ะ น้องชายของคุณสมควรได้รับการดูแล เอาใจใส่อย่างรอบคอบ เหมือนที่คุณดูแลใบหน้า มือ หรือดวงตาของคุณค่ะ ไม่ใช่เพราะคุณกำลังพยายามสร้างความประทับใจให้ใคร แต่เพราะนี่คือร่างกายของคุณและมันสมควรได้รับความสนใจ การเคลื่อนไหวประจำวัน การกระตุ้นอย่างอ่อนโยน การดูแลผิวที่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยนะคะ มันเป็นรูปแบบพื้นฐานของการเคารพตนเองค่ะ และเมื่อปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ มันจะช่วยให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น เชื่อมโยงมากขึ้น และควบคุมได้มากขึ้น ไม่ใช่แค่ร่างกายของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชีวิตของคุณด้วยค่ะ สุดท้าย ฉันต้องการพูดถึงเรื่องของความคิดค่ะ เพราะการดูแลน้องชายไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องทางอารมณ์ด้วยค่ะ หลังจากอายุ 50 ปี ผู้ชายหลายคนเริ่มมีความกังวลที่ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับสมรรถภาพ ความต้องการ หรือว่าพวกเขายังคงเป็นผู้ชายคนเดิมที่เคยเป็นอยู่หรือไม่ค่ะ ความเครียดนั้นจะแสดงออกมาในร่างกายในรูปแบบของความตึงเครียด ความลังเล และความสงสัยค่ะ แต่ถ้าคุณมองน้องชายของคุณไม่ใช่ในฐานะสิ่งที่กำลังล้มเหลว แต่ในฐานะสิ่งที่กำลังพยายามปรับตัวล่ะคะถ้าหน้าที่ใหม่ของคุณไม่ใช่การต่อสู้กับมัน แต่เป็นการสนับสนุนมันเหมือนที่คุณจะทำกับเพื่อนหรือคู่ชีวิตล่ะคะ เมื่อคุณแสดงความอยากรู้ อยากเห็นแทนที่จะกดดัน ระบบประสาทของคุณจะผ่อนคลายค่ะ และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น ร่างกายของคุณมักจะตอบสนองได้ดีขึ้น อ่อนโยนขึ้น เต็มที่ขึ้น และสม่ำเสมอมากขึ้นค่ะ การดูแลน้องชายไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ มันเป็นเรื่องของการมีอยู่ การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพของคุณให้ดำเนินต่อไปค่ะ ดังนั้นใช้เวลา 5 นาทีต่อวันนั้น ยืดเส้น ดื่มน้ำ สัมผัสเบาๆ เคลื่อนไหว รักษาความอบอุ่น รักษาความสงบ รักษาการไหลเวียนของเลือด และที่สำคัญที่สุด จงเชื่อมโยงเข้าไว้ค่ะ เพราะส่วนนี้ของคุณยังมีชีวิตอยู่ ยังมีความสามารถ ยังสมควรได้รับความสนใจค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ฉันอยากให้คุณจำไว้ คือน้องชายของคุณไม่ได้แยก ออกจากสุขภาพ ส่วนที่เหลือของคุณค่ะ มันไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยหรือสิ่งที่สำคัญเฉพาะในขณะที่ใกล้ชิดเท่านั้นค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของคุณที่มีชีวิตหายใจ และตอบสนองได้ดี ซึ่งต้องการการดูแลประจำวันค่ะ เหมือนกับฟันหัวใจ หรือผิวหนังของคุณค่ะ หลังจากอายุ 50 ปี กฎเกณฑ์จะเปลี่ยนไป และร่างกายของคุณจะเริ่มเรียกร้องความสนใจมากขึ้น ไม่ใช่ความพยายามมากขึ้น แต่เป็นเกณฑ์ตีมากขึ้นค่ะ การปฏิบัติตามกิจวัตรประจำวันที่เรียบง่ายที่สนับสนุนการไหลเวียนโลหิต การสัมผัส สุขภาพเส้นประสาท ผิวหนัง และความคิด คุณจะให้โอกาสตัวเองที่จะรู้สึก เชื่อมโยง แข็งแกร่ง และภาคภูมิใจในร่างกาย ที่คุณยังคงอาศัยอยู่ค่ะ หากวิดีโอนี้ช่วยคุณได้ ฉันหวังว่าคุณจะกดติดตามเพื่อรับคำแนะนำด้านสุขภาพผู้ชายที่อ่อนโยน และซื่อสัตย์เพิ่มเติมนะคะ แบ่งปันสิ่งนี้กับเพื่อน พี่ชาย หรือใครก็ตามที่ต้องการรู้ว่าไม่เคยสายเกินไปที่จะดูแลตัวเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ และจำไว้ว่า ตัวตนที่ดีที่สุดของคุณไม่ได้อยู่เบื้องหลังคุณค่ะ